สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ได้ทำเว็บไซต์เรื่องการค้ามนุษย์ในประเทศไทยค่ะ โดยมีสาเหตุมาจาก
สาเหตุที่พวกเราได้จัดทำขึ้นนะคะ ก็พวกเรามีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์ในประเทศไทยนะคะ เพื่อที่อยากทราบปัญหาแล้วก็ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ค่ะ
ค่ะสำหรับการค้ามนุษย์ที่เห็นได้ในปัจจุบันนี้นะคะมีความทวีความรุนแรงขึ้น โดยที่มีสาเหตุหลักๆ หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคในปัจจุบันนะคะ ที่เป็นยุคโลกาภิวัตน์แล้วก็การเครือข่าย ผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ค่ะ
และกระบวนการค้ามนุษย์นะคะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีความซับซ้อนมากขึ้น จนกลายเป็นองค์การการค้ามนุษย์ข้ามชาติค่ะ แล้วกระแสของการค้ามนุษย์นะคะ มีความซับซ้อนหลายมิติมากค่ะ
ค่ะ เช่นจะมีการบังคับใช้แรงงานทาสในสถานประกอบ
การ
การ
การประมง
ประมง
การประมงค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการแสวงหาผลประโยชน์ บังคับให้ขอทาน
ใช่ ขอทานอย่างนี้
แล้วก็มีการข่มขืนบังคับให้ขายบริการ
ค่ะ
ขาย
ทาง
แล้วก็เห็น
บริการ
เพศ
ได้ชัดเลยนะคะว่าปัจจุบันนี้ข่าวหน้าหนึ่งก็ลงหนังสือพิมพ์กันบ่อยๆที่ให้เห็นนะคะ
การทำร้ายร่างกาย
ใช่
ใช่ค่ะ
ด้วยอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เช่นพ่อข่มขืนลูก
ค่ะ อะไรอย่างนี้
แม้จะเป็นพ่อแท้ๆก็ยังทำกันได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ากรณีดังกล่าวที่เราพูดถึงนี้นะคะ
ใช่
ก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ โดยที่เปิดบริษัทเด็กค่ะรับสินบนแล้วก็มีส่วนร่วมในการปลอมแปลงเอกสารค่ะจึงทำให้ปกปิดพยานหลักฐานเนาะ
ค่ะ ก็จน ทำให้แบบเกิดปัญหาที่แบบใหญ่
ว่า
ใช่
โตขึ้นในประเทศแล้วก็ยากที่แก้ไขมาก
ว่าคน ใช่ค่ะรู้สึกว่า
ค่ะพวกเรานะคะในกลุ่มเล็กเนี้ยค่ะ ก็อยากที่จะเป็นส่วน
ส่วน
ส่วน
หนึ่ง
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 ในการที่จะ รณรงค์หรือว่าช่วยในการที่จะเผยแพร่ข้อมูลของการค้ามนุษย์ประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะเป็น
ใช่ค่ะ
ให้ทุกคนได้ฉุกคิดนิดนึงว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันเป็นยังไง
มันผิดมัน
ใช
ดีไหม่ใช่แล้วก็
ไม่ดีนะคะเหมือนเราไปทำร้ายจิตใจเขาทำให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่เต็มใจ
แล้วก็กลุ่มของพวกเราเนาะก็คิดว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำเว็บไซต์เนี้ยมา มันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่มา
ใช่ค่ะ
ผู้ที่ใช่ที่สนใจ
เปิดดู ผู้ที่สนใจ
ค่ะ
แค่เปิดดูก็ได้เนาะแบบให้ได้อ่านได้บ้าง
ใช่ ได้รู้ถึงข้อมูลปัญหาเบื้องต้นก็ได้
ใช่ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเราจะทำยังไงอะไรประมาณ
ใช่
ค่ะกลุ่มของพวกเรานะคะ
นี้
ก็ขอฝากเว็บไซต์การค้ามนุษย์ในประเทศไทยให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ได้เปิดดูเปิดชมเปิดอ่านแล้วก็เปิดติได้เลยนะคะ ว่าข้อมูลเป็นยังไงเป็นมายังไงอะค่ะ
สำหรับกลุ่มพวกเรานะคะก็ขอ
ค่ะ ขอ
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ